ขอให้ถูกนะ
เห็นใจเขาค่ะ แล้วก็รู้สึกสงสารเขาปกติป้าไม่ค่อยซื้อลอตเตอรี่ แต่อย่างน้อยเขาก็ยังเอาเงินส่วนนี้ไปรักษาตัวได้ ถ้าหากว่าทางรัฐไม่ช่วยอะไรมาก คือ ไม่ปล่อยตัวเองไม่แบบว่ายังอุตส่าห์รู้จักลุกขึ้นมา หารายได้เพื่อช่วยตัวเอง แล้วก็ไม่ทำให้ตัวเองนี่แบบว่าสมองเสื่อมหรือไม่คิดทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ท้อถอยอะไรอย่างเงี้ยแต่เขารู้สึกสู้ชีวิต ทั้งๆที่เขาอายุยังน้อยใช่ไหมคะ
ตอนแรกพี่ก็ไม่อยากจะซื้อนะครับ แต่เพียงแค่ว่ามองเห็นป้ายที่ติดอยู่ข้างบน แล้วรู้สึกว่า เราอยู่ในกรุงเทพเนี่ย ในขณะเดียวกันที่เพื่อนๆหรือว่าพี่น้องชาวไทยที่กำลังทุกข์ทรมานหรือได้รับความ ลำบากในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ อยากมีส่วน ร่วมในการที่จะทำให้ภาคใต้ดีขึ้นบ้างนะครับ ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม
เขาเป็นทหารพูดถึงจริงไปรบให้ประเทศเรา แล้วเขาก็คงมาแบบไงอะ แบบว่าเขาไม่มีงานที่สามารถจะทำอะไรอื่นได้ลอตเตอรี่อย่างเงี้ยพูดถึงเงี้ยก็คือเขาก็มาช่วยขายอะไรเงี้ยก็ถือว่าเงินที่ได้มา เราก็ถือว่าหนึ่งช่วยรัฐบาลสองไม่ทราบว่าน้องมาทำยังไงไงพี่ก็ถือว่าพี่ช่วยพี่ไม่ได้หวังอะไร พี่ก็แค่ช่วยถ้าเขาเป็นทหารที่ว่าบาดเจ็บสาหัสแค่นั้นน่ะถึงซื้อขอให้น้องมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะแล้วก็ไม่รู้จะบอกว่าไงขอบคุณน้องมากที่เขาได้เป็นทหาร แล้วก็รับใช้ประเทศชาติจนร่างกายเขาได้บาดเจ็บ สาหัสก็เสียใจด้วยนะพูดถึงกับครอบครัวของเขาเพราะอย่างนั้นเราก็คนไทยด้วยกันก็ขอ ให้น้องเขาโชคดีค่ะ
ให้ช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดก็ยิ่งดี เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่กับเขาได้ถึงเมื่อไหร่
สงสารน้องเขาค่ะและอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นผู้ ที่แบบช่วยเหลือเขาเป็นรั้วของชาติเขาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เรามานั่งนึกถึงว่าถ้าญาติเราเป็นหรือว่า คนหนึ่งคนใดในครอบครัวเราเป็น แล้วเราเห็นสภาพอย่างนี้เราต้องช่วยเหลือเพราะเขาเองก็ไปช่วยเหลือเราที่ไปปกป้องประเทศเรา อย่างน้อยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราแขนขาดีทุกอย่างเราดีเราต้องสู้น้องเขายังสู้นะคะแล้วเราเองก็ควรจะสนับสนุนน้องเขานะคะขอให้น้องเขาสู้ๆนะคะยังไงอย่าท้อถอยท้อได้แต่อย่านานและขอให้ลุกขึ้นมาสู้และยิ่งเราลุกขึ้นมาสู้ถึงแม้เราจะพิการแต่ว่าคนข้างนอกเนี่ยเขาต้องสรรเสริญเราว่าเราเนี่ยมีความพยายามมีความมานะนะคะ แค่นี้ไม่เป็นไรนะคะทุกคนยังให้กำลังใจอยู่
เผอิญเมื่อวานนี้แฟนโทรมาบอกว่าน้องที่เคยทำงานด้วยกันอยู่ที่ภาคใต้ประสบอุบัติเหตุแล้วก็มาขายลอตเตอรี่ที่นี่อะค่ะ ก็เลยให้มาช่วยน้องเขาซื้ออะค่ะ พูดไม่ออกอะค่ะ <laughs> สงสารด้วยแล้วก็เข้าใจความรู้สึกดีอะค่ะเพราะแฟนก็อยู่ที่นู่น
กลับมาช่วงที่ 2 ของรายการ Intelligence พูดคุยอยู่กับครอบครัวของอดีตพลทหารมังกรทองลิ้มประเสริฐสกุล ทหารที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการลงไปปฏิบัติหน้าที่ที่อำเภอกรงปีนัง จังหวัดยะลาตั้งแต่ปี 2551 นะคะ จริงๆดิฉันทราบข่าวน้องแชมป์จาก Forward Mail นะคะ ซึ่งมีการส่งต่อกัน โดยที่มี สักท่านหนึ่งเนี่ยนะคะ ไปพบเห็นน้องแชมป์ขายลอตเตอรี่อยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎแล้วก็ได้พูดคุยกับคุณพ่อ แล้วก็เขียน forward mail แล้วก็มีการส่งต่อกันมาในโลกออนไลน์ ขณะเดียวกันตอนนี้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็เสนอข่าวลงแชมป์ลงในหน้าหนึ่งด้วยก็ทำให้เป็นที่รู้จักกว้างขวางขึ้นนะคะค่ะ ต้องถามว่าสิทธิประโยชน์ที่ได้รับหลังจากที่น้องแชมป์บาดเจ็บสาหัสมานี่ตอนนี้ทางครอบครัวได้รับอะไรบ้างคะ
ก็ทุกวันนี้ก็ได้รับเงินช่วยเหลือจากเยียวยาจังหวัดยะลาครับผม
ค่ะ
แล้วก็ทางพัฒนาสังคม
อืม
แล้วก็ป้องกันสาธารณภัยของจังหวัดยะลาครับผม แล้วก็
ค่ะ
มูลนิธิสายใจไทย
อืม
ในพระราชูปถัมภ์
ค่ะ
แล้วก็ทางกองทัพครับผม
ทางกองทัพก็จะให้เป็นเงินเป็นลักษณะเป็นเงินบำนาญ
ครับผมก็
รายเดือนใช่ไหมคะ
จะเป็นเงินบำนาญครับผม
ค่ะ แล้วก็ยังมีเบี้ยทหารผ่านศึกส่วนหนึ่งแต่ว่าก็ยังจะต้องมีอาชีพเสริมต่อไปในอนาคต ใช่ไหมคะ
ครับผมยังจำเป็นต้องทำอยู่ครับผม
นี่ก็คือการ ยังจำเป็นต้องทำต้อง
ครับ
ขายลอตเตอรี่ไปด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะตอนนี้วางแผนชีวิตในระยะสั้นๆนี่ยังไงคะคุณพ่อที่วางให้น้อง
ตอนปัจจุบันนี้ก็ ก็ทำอาชีพตรงนี้ให้ดีที่สุดไปก่อนเพราะว่าเรายังไม่มีอาชีพอื่นที่ดีกว่านี้ก็ยังไม่มีอาชีพอะไรที่พอจะทำได้ครับผม
ค่ะ อืม
เพราะว่า ลอตเตอรี่ตัวนี้ก็ พอเปิดแผงก็ขายได้แล้ว
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ได้นั่งขายอยู่กับลูกทำกายภาพให้ลูกไป
อืม
แล้วก็ให้ลูกได้ ทำกายภาพโดยการฝึกพูดไปด้วยฝึกคิดไปด้วย
ค่ะ อืม
ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ตอนนี้ก็ น่าจะเหมาะสมมากที่สุดครับพี่
อืม
ก็อาชีพอย่างอื่นนี้ยังไม่เห็นว่าจะมีอาชีพไหนทำ แล้วมันจะ ได้อยู่กับลูกแล้วก็ได้ฝึกสมองลูกได้อะไร
อืม คือตอนนี้ก็คือช่วยกันทำไปด้วยกัน
ครับผม
ทั้งพ่อทั้งลูกก็ช่วยกันนะคะก็ได้ดูพัฒนาการของเขาแล้วก็
ช่วยกันครับ ครับผม ได้รักษาตัวที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าไปด้วยครับผม
ได้รักษาเขาด้วย ค่ะแล้วก็มีรายได้เสริมเข้ามาด้วย
ครับผมก็ได้ก็มีรายได้เสริมจากตัวนี้ครับผมเป็นก็มีตัวเดียวครับที่เป็นรายได้เสริมครับผม
อืม ค่ะ อืม ตอนนี้ก็ต้องทิ้งทางเชียงรายมาเลย
ทางเชียงรายก็ต้องทิ้ง
นะคะก็มาอยู่กับลูกชายที่นี่เลย
ที่จริงทางเชียงรายนี่ทิ้งมา ถึงทุกวันนี้ก็3 ปีกว่าแล้วครับ
อืมค่ะ
ครับผม
คือความทรงจำเพิ่มมาสร้างความทรงจำใหม่ๆตรงนี้เลย
ครับผมมาสร้างความทรงจำใหม่ๆตรงนี้ครับ
นะคะ ค่ะกิจวัตรประจำวันทุกวันนี้ตื่นเช้ามาทำอะไรบ้างคะ
ตื่นเช้ามาก็ทำกายภาพให้เขาก่อนที่จะออกมาทั้งแขนและขา
อืม ค่ะ ทำกายภาพที่บ้านทำเองเนี่ยนะ
ที่บ้านครับผม
อืม
แล้วก็ อาบน้ำให้เขา
อืม
ครับผม
อ๋อต้องดูแลใกล้ชิดขนาดนั้นเลยน้องช่วยเหลือตัวเองได้น้อย
ก็ คือน้องเนี่ยคือขาของน้องตอนนี้ครับคือต้องใส่กายอุปกรณ์ทั้งขาและแขน
อืม
แล้วพวกขาเนี่ยเขา จะบิดเกร็งอย่างนี้ครับเขาจะไม่ได้ลงเขาจะตะแคง
ค่ะ
คือถ้าอยู่บ้านเนี่ยคือเขาจะไม่ได้ใส่กายอุปกรณ์ตัวนี้เพราะว่าอยู่ในห้อง คือเท้าเขาจะบิดแล้วเวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยพี่เวลาอาบน้ำ คือเวลาเขาเดินเขาจะเดินไม่สะดวกแล้วครับมันไม่ได้ใส่อุปกรณ์ที่เหมาะสมพร้อมให้เขาจะเดิน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เวลาเข้าห้องน้ำเขาเกร็งเขาอะไร
อืม
มีโอกาสลื่นล้มสูง
ค่ะค่ะ
ก็ต้องป้องกัน
อืมก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเลยนะคะก็ต้องมาขายลอตเตอรี่ทุกวัน7
กันให้ ครับผม
วันเลยเป็นแบบนี้
ก็7 วันเลยครับ
อืมค่ะแล้ว การรักษาตัวยังต้องไปที่โรงพยาบาลพระมงกุฎก็ต้องไปตามนัดหมาย
ก็
ยังมีอยู่ไหมคะเดี๋ยวนี้ต้องไป
ทุก ตอนนี้ก็มีหมอนัดทุก3 เดือนแล้วครับก่อนนั้นคือ
อ๋อทุก 3 เดือน
ก่อนนั้นจะช่วงใหม่ๆจะถี่ครับทุกเดือนครับผม
อืม ค่ะค่ะค่ะพ่อกับลูกใครให้กำลังใจใครคะเนี่ย
พ่อให้กำลังใจผม
อืม
แต่ผมให้กำลังใจว่า แม่มีคนเนี่ย
อืม
ก็แค่นะครับ
อืม
ให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับ
ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ
ครับผม
น้องแชมป์บอกอะไรกับคุณพ่อคะ
ว่า ผมมีพ่อแค่คนเดียว
อืม
ทางพ่อแม่ที่ดู
อืม
ครับ
ค่ะมีพ่อแค่คนเดียว
ครับ
อืม
แม่มีเงิน
แม่ก็ไม่มีแล้วนะคะเขามีพ่อแค่คนเดียวก็จะต้อง ก็ให้กำลังใจกันนะคะแล้วคุณพ่อล่ะคะบอกอะไรกับน้องแชมป์
ครับผม ก็ผมก็จะบอกลูกว่า เรามีกันสองคน ก็พ่อก็จะเป็น ทุกอย่าง
ค่ะ
เป็นทุกอย่างที่ลูกขาดไป
อืม
ก็ เราก็จะช่วยกันสร้างนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ก็จะเก็บ ออม สร้างอนาคตไว้ให้กับเขา
อืม
ส่วนตัวพ่อนี่ก็ไม่เอาอะไรละ
อืม
ก็ทุกอย่างก็จะสร้างเป็นของลูกให้ลูก สานฝันให้ลูกที่ลูกอยากมีอยากได้อะไรก็ จะเริ่มเก็บแล้วก็จะ เริ่มสร้างนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
เจ้าคือดาวดวงน้อย ของพ่อ จับมือพ่อเอาไว้ พ่อจะพาเจ้าเดินข้ามไป สู่ปลายทางที่ดี
ความฝันของน้องแชมป์คืออะไรแต่ก่อนนี่อยากเป็นทหารแล้วก็ได้เป็นแล้วล่ะแต่ว่ามันก็เกิดเหตุอย่างนี้ซะแล้วพอไม่ได้เป็นทหารแล้วตอนนี้ความฝันอยากเป็นอะไรคะ
ยังไม่กิน
ยังไม่คิดแล้วอยากได้อะไร อยากได้อะไรไหมตอนเนี้ย ยังมีสิ่งที่อยากได้ไหม
นะก็มี
อืม
เยอะครับ
ยืมมีเยอะเหมือนกันนะคะอืม ค่ะ
อยากมีรถ อยากมีบ้าน
เราในรถแน่นอน
อืม
ใช่ครับ
อืมแล้วใครจะขับอ่ะ ใครจะขับคะ
เราในรถจะมี ออกจากบ้านแบบมีที่สุด
อืม
อยากมี
ตอนนั้น
อืม อยากมีรถอยากมีบ้านอยากมีที่อยู่อาศัยนะคะถ้าทางคุณพ่อก็คงจะต้องรับบทหนักอีกเหมือนเดิมนะคะก็คือเป็นความหวังที่ก็จะต้องทำให้เป็นจริงในสักวันหนึ่ง
ครับผม
นะคะค่ะ ตอนที่คุยกันนอกรอบเมื่อกี้แชมป์บ่นว่าเพื่อนๆหายไปหมดเลย
ครับ
แต่ก่อนนี้ตอนที่ยังไม่ได้บาดเจ็บเนี่ยก็มีเพื่อนเยอะ
เนี่ยครับ
แต่ตอนนี้ไม่
เยอะมากมาย
แต่ตอนนี้ไม่เหลือใครละ
น่าจะการจะแค่คนเดียว
เหลือเพื่อนแค่คนเดียว
ครับเพื่อนที่คงงานนั่นแบบนี้แค่คนเดียว
แล้วเขาให้กำลังใจอะไรเราบ้างคะ
ก็ ผมจำไม่ได้
จำไม่ได้ว่าเพื่อนพูดอะไรบ้างนะแต่ว่าเขายังติดต่อกับเราอย่างสม่ำเสมอ
ไม่นานจัง
ค่ะตอนอยู่โรงพยาบาลก็เห็นว่ามีเพื่อนที่เป็นพี่ทหารที่บาดเจ็บอยู่เหมือนกัน
ครับผม
อืม ค่ะก็มีเพื่อนทหารที่บาดเจ็บมาให้กำลังใจมี